กราบสวัสดีพี่น้องเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมเจมส์เจษฎาเองนะครับ วันนี้ก็มานะครับจะมา present ผลงานใหม่ ทางเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ ว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมรู้หรือยังครับว่าวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์อะไรกันนะครับ อุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางทีมงานเราได้จัดตั้งทำขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะนะครับ เป็นเครื่องเสียง ชิ้นย่อยขนาดใหม่ ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยความง่ายดายนะครับ แล้วอยากจะแนะนำและนำเสนอทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องส้มจี๊ดนะครับ มาเลยครับน้องส้มจี๊ดนะครับ ต่อเราเพลงหน่อยต่อเพลงหน่อย เดี๋ยวมันดังไปรบกวนก่อน อันนี้เป็นเครื่องเสียงใหม่นะครับ ที่ทางเราภูมิใจนำเสนอมากนะครับ แล้วต่อไปนี้เวลามีการเคลื่อนไหวใดของเครือข่าย เราจะใช้ท่านนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้สื่อสาร ไปยังพี่น้องประชาชน ทั่วไปนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ วันนี้ทุกคนตั้งใจมากนะครับ เป็นรถแห่นะครับ เป็นรถแห่แล้วก็ล้อเลียนนะครับ ถูกอกถูกใจเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์กันขนาดนี้
แต่ว่าเราก็จะมีพิเศษก็คืองานบุญเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
<laughs> อะไรนะตุ๊กตาว่าไงอ่ะ
งานบุญงานแห่นาคก็รับนะ
งานบุญงานแห่นาคก็รับ
ช่วงนี้ต้องหาเงินเข้าเครือข่ายค่ะ
<laughs> นะครับ ก็นี่แล้วครับ เป็นการนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เป็นการเปิดตัวน้องส้มจี๊ดนะครับ เวลาเจอที่ไหนให้เรียกว่าน้องส้มจี๊ดนะครับ
น้อง
เป็นรถ
น้องซีดมินิมอล
เครื่องเสียง ประจำการใหม่ของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
ยุคที่คนถูกกดขี่ด้วยอำนาจของคนพาลยุคข้าราชการรับเงินเดือนอยู่ใส่ซาดยุค
ก็ดีนะครับเครื่องดี
เดี๋ยวอีกหน่อยหนูก็จะมีหมอลำมาแห่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ต้องหาเงินเข้าเครือข่ายจริงๆนะคะ
โควิดแพร่ระบาดที่คนยานปานผียุคประเทศกูมีแต่กูเว้าหยังบ่ได้ ยุคผู้หลักผู้ใหญ่ใต้โตเด็ดปากยุคคำหนีมาอยู่ปากก็ได้อยู่การกระทำยุคที่มีผู้นำเปลี่ยนปากหักคือจังผู้อ้อยอยู่ของคนดวงสวยเลขสิซื้อกระถือล็อก
เซตนี้หมดแล้วค่ะเงิน ตอนนี้เราต้อง เราจะไม่มีนอกเครื่องแบบประจำ
เลขตัวใดสิออกกระถือเขาล็อกไปเปลี่ยนไปไล่ต่างยุครับสิ่งขายของห่างกันอยู่ข้าง
เดี๋ยวเราต้องทำทะเบียนรถหน่อยนะนี่
เออเราต้องมี
กองทัพเรือ
ต้องมีทะเบียน
ทะเบียนรถ
ยุครถถัง
รถหน่อยนะเนี่ยเวลาแจ้ง
ใช่ไหมคะ
บักเขือเหือดำน้ำเข้ามา ยุคนั้นละยุคนักเรียนนักศึกษากับทั้งปากซาส้นที่มันจับมือกันสร้างสรรค์ประเทศน้ำตาเมืองบ้านเปลี่ยนแปลงไทยเฮาให้นั่นเรือละให้เบิดทุกคนเขาสกินบ้านผ่านเมืองสุด
หนึ่งหนึ่งสองจ้า พอชดหนึ่ง
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ
เดือนภาษีสุดของทับอีกเทละซา
ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ลำกันเทละลำให้
ก็โอกาสหน้านะครับ ถ้าเวลามีการใช้งานเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีก็จะเอาน้องส้มจี๊ดไปใช้
สามารถติดต่อมาใช้ ต้องบอกว่าสามารถ
ตอนนี้ สัญญาณก็โอเคนะครับ สัญญาณดีมากนะครับ ถ้าเรามาพูดจาปราศัยกันเนี่ย
สามารถติดต่อแล้วก็ขอใช้บริการได้นะคะถ้าไม่กลัวหมายสำหรับส้มจี๊มินิมอลของเรา
ใช้ได้อยู่นะครับก็ เป็นระยะ ไปได้เรื่อยๆสามารถเข็นไปได้เรื่อยๆนะครับก็คือมีอะไรก็
งานบุญงานแห่นาคงานกฐินรับหมดนะคะ
ไปได้
ขอถามว่าทำไมไม่ใช้ไมค์ลอยครับ
ด้วยนะเออดีดีนะเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะอันนี้เอามาเปิด
พูดแค่ไหนก็ได้นะโอเคนะไม่ดังดังอยู่นะ
เป็น ส้มจี๊ดมินิมอ
โลโลลองโล test test โอ้ดังอยู่นะเนี่ย
ลของเรานะคะ
ดังมาก
ดังดังดังมาก
ไม่ธรรมดานะครับ
ก็ ต้องบอกว่า เนี่ยแหละค่ะหาเงินเข้าเครือข่ายนะคะ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีวันนี้มากับรถน้องส้มจี๊ด
ก็ อย่างที่บอก ขอบคุณทุกแรงบริจาคนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาคมาทางเครือข่ายเนี่ยแล้วก็เอามาสมทบเพื่อซื้อคันนี้นะครับมาใช้
ได้ หรือว่าท่านไหนแบบว่าอยากแบบ ไปงานไปงานบุญไปงานบุญแต่ว่าชอบแบบหวานเสียวหน่อยก็เดี๋ยวจะเอาส้มส้มจี๊ดใหญ่ไปได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆแรง เชียร์แล้วก็กำลังใจนะคะแล้วก็ที่บริจาคเข้ามาให้กับเรานะคะวันนี้เราได้น้องอีส้มแล้วนะคะสำหรับของของเราก็ได้เอาไปใช้จริงๆนะคะก็ท่านใดนะคะสนใจติดต่อมาทางเครือข่ายได้นะคะอันนี้เรารับจริงๆใช่ไหมพี่เจ แล้วก็อย่าลืมนะคะท่อน้ำเลี้ยงนะคะเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงของเรานะคะแปะเอาไว้อยู่ที่หัวคลิปนะคะไม่ต้องกลัวนะคะบอกว่าเนี่ย เปิดแต่ท่อน้ำเลี้ยงเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ไรสาระหนูจะได้ส้มจี๊ดจ้าพอดีหนูจะได้เอาไปทำงานหาเงินต่อด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ขัดสนนะคะก็งานบุญงานนาคงานแห่กฐินนะคะรับหมดนะคะถ้าท่านไม่กลัวตำรวจนะคะเราจะสู้ไปด้วยกัน เอาไม่เจ้ามาปิดคลิปเลย เราเดี๋ยววันนี้นะคะเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะคะจะขอ
คนกำลังดูคนกำลังดู
อ๋อคนกำลังดูด้วย ท่านผู้ชมวันนี้เราไม่มีอะไรเลยนะคะเราแค่มาเปิดตัวส้มจี๊ดของเรานะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถเครื่องเป็นรถเครื่องที่นะคะจากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะทุกแรงทุกบาททุกสตางค์นะคะเอามาใช้จริงๆไม่ว่าจะเป็นวอนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะต้องบอกไว้ก่อนอาจจะมีฮอนขึ้นมาด้วยแบบดังๆปังๆอ่ะ
ก็วันนี้ไหนๆก็มาละนะครับจะได้มาพูดจาปราศัยโอ้ดังเดี๋ยวมันดังมากเลยนะเนี่ยแสดงว่า เดี๋ยวอยากรู้ว่ามันดังแบบไหน
ใช้ได้ใช้ได้
ดังดังดังใช้ได้นะครับเป็นการทดลอง นะครับ แล้วเรามาให้ป้าหน้าเสียเครื่องวันนี้นะ <laughs> วันนี้
ลองดูลองดูว่าไม่ได้ เขาเขาจะไม่รู้ที่ไหน
ก็ วันนี้ไหนๆก็เปิดมาแล้วก็ขอลองใช้ดูนะครับวันนี้ก็ขอพูดเรื่องนะครับวันนี้หลายคนก็คงทราบข่าวนะครับของแอมมี่นะครับว่าไม่ได้รับการประกันตัว นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับไปยังทางครอบครัวนะครับเราก็ไม่ทราบคาดคิดนะว่าจะเกิดเหตุอันนี้ขึ้นมา
แต่ต้องบอกว่า
เร็ว ไวมาก
เรายอมรับ เรายอมรับแล้วก็เคารพการตัดสินใจนะคะของคุณพี่แอมมี่นะคะเราก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่เราจะเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะก็อยากจะบอกว่ายังไงคุณก็ยังคือผู้กล้านะคะยังไงคุณก็ยังเป็นผู้ที่กล้าที่จะ ทำนะคะเป็นผู้กล้าหาญที่จะออกมาต่อสู้เราก็ทำได้แค่เพียงส่งกำลังใจแล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะแต่แต่คิดว่าต้องได้พบ
อ่าจันนี้จันนี้นะครับสำหรับใครที่คิดถึงแอมมี่คาดว่านะอันนี้สำหรับผมคิดนะ
ขอขอสักเพลงขอสักเพลง
คาดว่า เอ่อว่าวันจันทร์เนี่ยน่าจะได้มาที่
ต้องบอกต้องบอกลูกเพจด้วย
อะไรนะอัยการเพราะอัยการเนี่ยมีส่งสำนวนในวันจันทร์นี้นะครับประมาณสิบเจ็ดท่านด้วยกันนะครับสิบเจ็ดท่านด้วยกันแกนนำหลักทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่ นะครับไผ่ พี่ลูกตาลไม้
เจ็ดท่าน
ลุง นะครับเยอะมาก
เยอะมากเจ็ดท่าน
นะครับ สิบเจ็ดท่านนะครับประมาณนี้นะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้พี่น้องท่านใดมีมีเวลาว่างนะครับจันนี้สิบโมงเช้าอัยการข้างๆศาลอาญานะครับไปให้กำลังใจได้คิดว่าแอมมี่ต้องมาด้วยเพราะว่าจริงๆคดีนี้แอมมี่ก็อยู่ในเหตุการณ์
เพลงชื่อเพลง
นะครับต้องมาขึ้นศาลด้วย
ชื่อเพลง
เราเราเรายังจำไม่ได้ นะคะว่าพรุ่งนี้เราจะสามารถ
อืม
เอามาพูดในในตอนนี้ได้หรือไม่
คือคืออย่างที่บอกนะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าอย่างไรแต่แอมมี่ยอมแล้วนะที่เต้นแหละยอมมาแล้วนะแล้วก็รู้สึก
นะคะเพราะเรายังไม่รู้ว่า เราเสียใจ เราเสียใจ
นะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันไม่มีใครที่ตั้งใจ นะครับที่อยากทำ
แต่เราเคารพการตัดสินใจ
เวลานั้น เคารพนะครับเราเป็นคนเคารพสิทธิทุกคนอยู่แล้วนะครับมีสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถทำอะไรได้ตามเสรีของตัวเอง
ขอหนึ่งเพลงระบาดค่ะ
เพลงเพลงอะไรต้องต้องมาแล้วนะเงินนี่ <laughs> เพลงเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรต้องมาแล้วนี่ ขอเพลงอะไรเรารัดคิวเลยเราไม่ค่อยเข้าข้างใครแต่ถ้ามีโอนไวปุ๊บเราเอากันเลย
แต่ว่า เพลงระบาดค่ะ
หลงลงลาย
หลงลงลายนี่คืออะไร
เพลง
เคียงข้าง
เพลงอะไร
อะไรอ่ะ
คนจนอ่ะเขาบอกเงี้ย
อะไรนะคะ
เคียงข้างคนจน
เคียงข้างคนจน
เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะถ้าเราโดนลิขสิทธิ์เราก็จะบวกเพิ่มมาอีกนะคะกับภาษีอีกเจ็ดแปด เราขอเพลงระบาดค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้มีที่ไหนไหมอังคารหรือพฤหัสไม่น่าจะไม่รู้ไม่แน่ใจมีวันเสาร์วันเสาร์ในงานใหญ่นะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจนะเตรียมกำลังพร้อมเตรียมเสื้อกันฝน ให้ดีนะครับเตรียมเตรียมการแก๊สอะไรให้เรียบร้อยนะวันเสาร์นี้นะฮะ
แก๊สน้ำตา กันแก๊ส
แต่เสาร์เราคงไม่ได้เอาไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะเป็นการไร้แกนนำนะครับเราจะเคารพสิทธิ์นะครับผู้จัดการเขาบอกว่าไม่ไม่ให้ใช้เครื่องเสียงหรืออะไรเดี๋ยวต้องรอดูปรึกษากันทีวันศุกร์นี้ถามว่าจะจัดไหมเดี๋ยวต้องขอประชุมอีกทีหนึ่ง แต่แต่จริงๆผมอยากไปนะฮะศุกร์นี้คือเราเอาส้มจี๊ดไปเปิดตัวด้วย นะครับจะได้ไปดูกัน ในศุกร์นี้หน้าเรือนจำจริงๆผมอยากจัดนะเพราะว่าเอาส้มจี๊ดไปโชว์ ว่าทำมีเครื่องเสียงใหม่แล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วเราอยากแก้ตัวมากเลยศุกร์ที่แล้วผมคอมเพลนเยอะมากเลยนะ ว่าเครื่องเสียงเราทำไม แบบแบบหายหายพูดนี่ถ้าถ้าศุกร์นี้เนี่ยชัดเจนดังเข้าไป
ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
เปิดเปิดลั่นนี้เข้าไปในน่าจะเรือนจำได้ไหมไม่แน่ใจ <laughs> เหรอ
ภูมิใจจริงๆนำเสนอนะ เอาไปได้ค่ะเอาไปได้
เออน่าน่าสนนะเนี่ยศุกร์นี้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าศุกร์นี้จะมีกิจกรรมอะไร
อะไร
เมื่อกี้ขอขอเพลงอะไรมาละ ลืมไปแล้วนี่
เคียงข้างคนจน
คุยกันเพลิน เคียงข้างคนจน ไม่เคียงข้างคนจนกัน
มันจะไอ้นี่ไหมอ่ะ
ไม่รู้
เอาเพลงนี้ก็ได้
ขอขอหนึ่งบทเพลงให้พี่มี่นะคะ คิดถึงมากๆนะคะเมื่อคืนนี้ก็ไปตามหาค่ะที่บางซื่อนะคะเอ้ยไม่ใช่ประชาชื่นนะคะ
บางซื่ออะไรประชาชื่น รอตั้งแต่เที่ยงคืน <laughs> ไปนอนตรงนั้นเลย
มีพี่เจมส์นะคะไปไปนอนตรงนั้นนะ
ไปนอน ไปนอนรอเที่ยงคืนไม่เจอใคร เดินขับรถจะกลับบ้านแล้ว
นำเสนอนะคะนำเสนอ ขออีกสักสองพันสามพัน
กี่คนดูแล้วครับนี่ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ครับผมตอนนี้สองร้อยห้าสิบจะห้าสิบแล้ว
โอ้สองร้อยห้าสิบโอเคแล้วนะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละเราไม่มีอะไรอ่ะพูดเรื่อยๆ
แล้วตอนเปิดตัวนี่เท่าไหร่นะคะที่จะเล่นสนุกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องแต่ง decoration เยอะเลยนะเนี่ยพอสมควรแต่นี้ก็โอเคละ
เราต้องแต่งอีกเยอะค่ะ
ต้องแต่งอีกหน่อย นะครับทำทำทำทะเบียนอะไรให้เรียบร้อย
เพราะว่าแค่นี้ไม่น่าจะพอ เสียงไม่น่าจะดังพอ
มีครับมี
ตอนนี้
จริงๆน่าจะมีพวกไอ้นี่นะพวกที่ตีข่าวด้วย
อยากคุยกับผู้ชมตอนนี้มีอะไรบ้างคะเขาพิมพ์อะไรมาบ้าง
ท่านผู้ชมมีอะไรจะสื่อสารก็บอกมาได้นะครับช่วงนี้อยากได้พูดคุยกัน
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลไซน้อยไปไล่หนูพรุ่งนี้หนูมาโรงพยาบาลไซน้อย
อุ้ยไซน้อย
เขาพิมพ์มานะอันนี้อาจจะที่พิมพ์
เหรอ
ไซน้อย
<laughs> จริงเหรอ
ไซน้อยนี่มันนนทบุรีหรือเปล่าคะ ไซน้อยนนทบุรีพี่
อะไรครับ
พี่ตู่พี่ตู่
เฮ้ยลุงตู่มาเหรอ
หนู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 
มาโรงพยาบาลไซน้อยพี่
เอ้ยจริงเหรอลุงตู่ไปกี่โมงเนี่ย
หนูหนูหนู หนูหนูหนู
อ๋อหนูหนูหนู
อ๋อนึกว่าลุงตู่มาจะรอรถคันใหม่ไปแล้วลุงตู่ตั้งไหน
เราต้องบอกว่าทำเสร็จปุ๊บได้ใช้งานเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยไม่ไปหรอก
เราเราแย่เล่นค่ะ กรมนตำรวจท่านไหนดูอยู่เราล้อเล่นนะคะเราแย่เล่นค่ะเราไม่ไปหรอก เพราะว่าเดี๋ยวงานแรกของเราจะต้องเป็นงานบุญนะคะเราต้องแบบว่า งานบุญไว้ก่อนเพื่อความอะไรนะอยู่รอดปลอดภัยทุกงบนะคะ งานแรกนะคะงานแรกงานแรกนะคะงานแรก เขาบอกว่าอะไรไม่ไป ไม่ไปค่ะ ตลกอ่ะแล้วเขาก็ดูออก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงผมขอเช็คก่อนว่ามันดังแค่ไหน
ฮัลโหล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  test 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 พี่เจมระวังหายนะคะ ไปแล้วนะคะพี่เจมส์ของเราสำหรับงานของเรานะคะอาจจะไปต้อนรับ ได้ใช่ไหมคะ เราอาจจะไปต้อนรับสักหน่อยนะคะแหมเราชาวคนนนทบุรีจะไม่ไปรับได้ยังไงนะคะแหมไซน้อยไซน้อยพี่ไซน้อยพรุ่งนี้ อนุมัติไหมคะคุณเจมส์ อนุมัติไหมพี่
ไม่
อนุมัติไหม
ไม่ไม่ว่าง
อ๋อไม่เกี่ยวไม่ว่าง ไม่ได้ค่ะ
ถ้าว่างนี่ไปเลยจริงๆอยากไปหาผู้ว่าก่อนนี่แหละ
วิ เฮ้ย ทีมงานบอกวิ
อยากไปหาผู้ว่าก่อน
คือจริงๆ
เขาหาว่าเครือข่ายรุ่นใหม่ไปทำลายป้ายเขา อยากไปถามว่าอะไรทำป้าย
อ๋อเขาบอกว่าพวกเราอะไปทำลายป้ายทำลาย ทำลายป้าย แต่จริงๆคือแค่พ่นสีนะคะอยากจะแบบไปถามลากลากอีส้มจี๊ดเข้าไปเนาะบอกว่าท่านผู้ว่าคะ
ก็ครบรอบหนึ่งเดือนมีพาไปทำเนียบหน่อยดีไหมเนี่ย
ไปทำเนียบดีคะ
ครบรอบหนึ่งเดือนมีพา
เนาะ
เขาบอกขอขอให้ร้องเพลงครับผม
เฮ้ยเตรียมร้องเพลง
อันนี้ใครมาด้านแล้วหลบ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 
แล้วต้อง
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะทนร้อนโดยไม่กังวล
เซนเซอร์ค่ะ ไปทำไปไหนดีเนาะไปไหนดีเนาะ
อยากให้รัฐบาลเห็น
โอเคนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้พอยุติไลฟ์กันเอาพอหอมปากหอมคอ เออเนี่ยมันมันดังอยู่นะมันจริงๆอันนี้คือยังไม่ฝึก
ยังไม่สุดยังไม่สุด
คือ
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ถึงครึ่งด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ยี่สิบเดซิเบล
ยี่สิบ
เขาอยากอยากลองร้อยมากเลยนะเนี่ยมันจะไม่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 ต้องทำรีโอแหมมึงก็ต้องมึงก็พูดต้องสู แล้วก็เดินเดินมาเหมือนจะเปิดให้เรา
มาบอกเอาอะไรเดี๋ยวจัดให้
ก็เดี๋ยวร้อยเนี่ยน่าจะไปเล่นสักแปดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะไปหน้าเรือนจำหน่อยเรือนจำอยากลองจะได้รู้ว่าดังแค่ไหนเออน่าน่าสนนะมันมันฝึก
ให้กำลังใจคนทำด้วยนะ
มันฝึกเออให้กำลังใจคนทำ
คนโดดน้ำ คนโดดน้ำ
คนโดดน้ำใช่ไหมคนโดดน้ำทำเออสุดยอด
คนโดดน้ำทำ
ขอบคุณทีมงานแล้วกันนะครับขอบคุณทีมงาน ทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันทำ ผมรู้สึกโอเคนะผมชอบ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 อยู่ชอบอยู่มันโอเค
ขาดขาดลำโพงอะนะสองตัวถ้ามีไอเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวต้องเติม
จะดัง จะดังมาก
อะไรนะ
ไอ
เราต้องมีร่มไหม
ไออะไรวะ
ฮอน
ฮอนน่ะสองตัวมันจะดังร้อง
ฮอเหรอฮอนฮอนเหรอ
ฮอนฮอน
ฮอนอีกเหรอแค่นี้ก็ดังแล้วนะถ้าเปิดร้อยผมว่าก็ดังแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเรามีร่มด้วยค่ะ
ล่มล่มล่ม
เราต้องมีร่ม
ใช่ ล่มให้เขาหน่อยพวกเห็น
เออประมาณนี้
เอ้ยเลิศ
คนดูก็ไม่ออกคนดูเต็มเลย
โอเคนะครับท่านผู้ชม
คนดูไม่ออกคนดูเต็มเลย
เยอะอยู่
พอแล้วนะ
สองร้อยกว่าคน
โอ้ พี่เจมส์ต้องบอกว่าถ้าคนดูเหลือสิบคนค่อยเลิกไลฟ์
<laughs> ไม่น่าจะจบถ้าบอกสิบคนเนี่ยเลิกไลฟ์เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สองร้อยยี่สองร้อยสาม
อ่าอยู่ประมาณนี้แหละอยู่คงคง
สองร้อยสามสิบคน
คงประมาณนี้แหละคนดูเราอยู่ถ้าไม่มีอะไรที่วือหวา
ลงมาเยอะค่ะ
มากเกิน ไม่หวือหวาเนี่ยก็จะประมาณคือมันต้องตีกันนะตีต่อยรับรอง แน่นแน่โอเคเราเนี่ยต้องคน มีการ
ลีโอไหมคะ
เอาเอาเอาล่มมาโอ้โหมันมันจะเอาเอาเอาโชว์กันเลยเหรอแล้วล่มมันถือได้เหรอเนี่ย
ร่มมันมันบางร่มมันบางอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย เลิศกันแดดไงเดี๋ยวลำโพงมันร้อน
ทีม ทีมงานให้เอาทุกอย่าง บอก
นั่นน้องจัดการให้แล้ว
เดี๋ยวเราต้องเนี่ยจริงๆล่มอ่ะมันมาติดข้างๆนี้ได้
ใช่
อยาก
ใช่ไหม
เอาอะไรสั่งได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเราต้องรอเชื่อมดู
อยากได้นี่อยากได้อะไรสั่งได้
เออสุดยอดเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาสาธิตสาธิตกันถ้ามีร่มมันจะเป็นยังไง <laughs> เป็นการไลฟ์ที่ดูดูไร้สาระมากเลยนะเนี่ยวันนี้
เอาให้ดูไงคนก็ดูไงประเด็น
เป็นการไลฟ์ที่ดูไม่
เอาให้ดูไง
ไม่ได้มันไม่มีอะไรที่ดูไปเลย
ไลฟ์สดเปิดไฟส้มจี๊ดนะคะ
ไม่ต้องหา <laughs> เออก็ดีนะเนี่ย
เออ
<laughs> มันเหมือนรถไอติมไปแล้ว
เออได้
มันเหมือนขายไอติมหรือขายอะไรสักอย่างเลย
ได้ ปรับได้พี่ปรับได้ ปรับได้
มันมันเหมือนเป็นรถเริ่มเป็นรถค้าขายของขึ้นมาทันที
ไม่เราก็เอาอะไรไปขายด้วยของเราด้วยกล่องท่อน้ำเลี้ยงของเรา
ขอโทษนะ
ไม่ต้องมีของให้กินชอบกงชอบกล้วย ไม่พอเจ้าหน้าที่มาบอกอ๋อไม่เป็นไรผมมาขายของ
ขาย
อันอันนี้
<laughs> ขายชอบ
เฉาก๊วย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
กล้วย
ผมมางานบุญผมมางานบุญ รับรองปลอดภัยจากฝนแล้วก็แดด
เออก็ดีนะเดี๋ยวต้องเชื่อมเชื่อม ไว้สีแถบ
เจียมนะคะสามารถตามเข้าไปลงได้ด้วยจ้า
อ่า
นะ
ลูกเพจบอกว่าให้มีฮอนแล้วก็ให้มีไมลอย
เออ
เออ
ป้องกันป้องกันได้
เอาเห็นร่มไหมน่ะเห็นร่มไหมน่ะ
ล่มล่ม
คอน แล้วไม่ลอยนี่ถ้าจะใช้มันทำยังไงก็คือต้องต่อ อ๋อตู้ตู้ต้องหาทางเชื่อมอีกใช่ไหมจริงๆมันก็ใส่ได้นะเนี่ยวางได้ วางก็ก็ได้นะก็ได้
มีไว้หิ้วต้องมีไว้หิ้ว
เออแล้วก็ดู ไวนิล นะกูสั่งให้มึงอยู่
เออ
เออนั่นแหละ
ไว้หิ้วสองว่า
ทะเบียนรถเนี่ยต้องทำด้วยนะเนี่ยทำใหม่ก็ดี
เราต้องมีทะเบียนรถใช่ไหมคะ
ทำทะเบียนรถไหนจะได้ถูกกฎ
เราต้องบอกว่าท่านผู้ชมคะอยากให้เราใส่กทอะไรนะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ
ขอขอขอทะเบียนรถขอทะเบียนรถ
ขอทะเบียนรถนะคะ พูดหน่อยขอทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอะไร
อยากให้ทะเบียนรถเป็นเลขอะไร
ตชดหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ ส้มจี๊ดแบบให้หวยงวดหน้า
เหรอ
อาจจะถูกรางวัล เอาล่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเอาพอหอมปากหอมคอเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรละนะครับ ก็มีอะไรอีกอ่ะต้องฝากกันไม่มีอะไรเนาะมีวันเสาร์ วันเสาร์วันศุกร์
นี่ไงป้าหนูมาไทยน้อย
วันศุกร์เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะครับว่าจะทำอะไรดีแต่วันศุกร์อยากไปให้กำลังใจอีกรอบนึงนะเพราะว่าก่อนที่เขาจะไปวันจันทร์ที่เพื่อนๆเราจะไปวันจันทร์ถ้าวันศุกร์จันทร์นี่จะมาอีกไหมเนี่ย แล้ววันศุกร์เขาให้เปิดเข้าแล้วนะยัง เยี่ยมได้แล้วใช่ไหมอ๋อปิดแค่วันเดียว ปิดแค่วันนี้ ที่เขาไม่ให้เข้าไปไหนเลยวันศุกร์ก็ได้ก็ได้ โอเค
เรา
อืมก็ไปจริงๆควรจัดเนาะวันศุกร์เนี่ยจัดเนาะเพราะว่าเพื่อนเราไปอีกหนึ่งละมีเข้าอีกหนึ่งก็ต้องเป็นสิบคนละ
แล้วก็ที่เหลืออีกอ่ะก็เป็นสิบพอดี
ก็สิบคน สิบละ จริงๆก็ต้องสิบเอ็ดอันชันป้ายชันด้วย
เอาป้าอันชันด้วย
จริงๆก็สิบเอ็ดคนแล้วไม่มีอะไร
เราจะพาเพื่อนเรา
เพื่อนเราไม่ได้มาไอ้นี่หรอกเราก็ไปให้กำลังใจแหละเนาะ
เขาขอมายอรอมอหนึ่งหนึ่งสองครับผม
โอเค
ยอรอมอหนึ่ง
ยอยักษ์รอลิงมอม้า
ยอ ยอยักษ์รอ
รอย่อลิงเหรอ เฮ้ยมันทำได้เหรอ
ยอรอมอ
จริงเหรอมันทำได้เหรอมันผิดไหมเนี่ย
มาจากอะไรอ่ะยอรอมอ
สุ่มเสี่ยงไหมเนี่ย
เราได้ยืมมาจริงๆ
เหรอ
คืออะไร
เอาภาษา
ก็บอกว่าอย่าสุ่มเสี่ยงในช่วงนี้นะ
เออ เอาภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมเนี่ยตัว อาร์
ตัววาย
ไปอย่างเงี้ยแหละจะได้ไม่โดนไม่มีป้ายทะเบียน
เดี๋ยวจะรีบแจ้งอีก
เอาอยู่
ไม่ใส่ป้ายทะเบียน
เออเดี๋ยวก็โดนปรับอีกครับไม่มีป้ายทะเบียน
โดนปรับ
รถเข็นขายของมีป้ายทะเบียนไหมล่ะไม่มี
เราอยากให้มี
ถ้าเขาเจอเราก็บอกว่ามางานบุญหนูเข็นผ่านมา
ก็เอางี้เลย เอางี้ดีกว่านัดเลย วันศุกร์ก็มีดีกว่า
ผมนี่นะเดียว
ศุกร์ศุกร์นี้ที่ถึงแล้วแต่
อย่าเพิ่งนะต้องคุยกัน
เดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวคุยกันทีมงานก่อนแต่คิดว่าได้อะเพราะว่าไม่มีอะไรวันศุกร์มันไม่มีใครจัด
พี่เตรียมไปคนเดียวนะคะ
ก็ไปกับน้องสมศรีพอแล้วจริงๆไปแค่สิบคนไม่มีอะไรไม่
พี่เตรียมไปคนเดียวแล้วก็เอาส้มจี๊ดไปด้วย
เออพอแล้วเดี๋ยวคนก็มาแล้วยี่สิบสามสิบผมก็โอเคแล้วดีใจแล้วมีคนมาจัดกิจกรรมให้เพื่อนเรา
ไปให้กำลังใจเพื่อนเรา
แค่ห้าคนสองสามคนก็ดีใจแล้วค่ะเขาก็
อืม
แล้วไปถึงก็เอาส้มจี๊ดลงแค่นั้นแล้วเราก็
ยังมา
คือคือจริงๆผมผมคิดว่าเขาอยากให้มีทุกวันแหละนะเพื่อนเพื่อนก็อยากแหมเขาไม่รู้หรอกแต่
ง่าย นอนได้ไหม
อย่าอย่าท้านะ
อย่าท้านะ นอนได้ไหม
ว่าจะ ว่าจะไม่นอนด้วยเนี่ยอย่านะเมื่อคืน
วันศุกร์ด้วย
เมื่อคืนก็นอนมาแล้วครับทุกคนไม่หนีกูหมดเลยกูนอนได้ทายากันยุงเรียบร้อยพร้อมนอนด้วยนะเมื่อคืนไอ้ห่าเสือกเสือกที่กูเฉยเลยทุกคนกลับบ้านเฉยเลย
แล้วพี่กลับไหม
พี่กำลังจะหลับแล้ว
อ๋อแล้วก็ตื่นมาไม่เจอใครเลย
ไม่ไม่ไม่ทุกคนเขาบอกว่ากลับบ้านกันเถอะ
ถึงเวลากลับบ้าน
เนี่ยเห็นไหมไม่ไม่งั้นพี่นอนแล้วพี่นอนได้ได้เนี่ย
วันศุกร์ด้วยวัน
ทายากันยุง
ประเด็นวันเนี่ยวันศุกร์
โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไง ถ้ามีวันศุกร์ไงเดี๋ยวจะรีบประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เตรียมตัวไว้หน่อยนะครับจริงๆอยากให้มีอันเดียวขอคุยกับทีมงานก่อนผมไม่สามารถอย่างที่บอกครับ คนเดียวไม่สามารถตัดสินใจได้ ผมไม่ใช่มิงออนไลน์ ผมไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะบอกให้คนนั้นซ้ายหันขวาหันได้นะครับ <laughs> นะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับก็ฝากน้องส้มจี๊ดไว้นะครับ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะครับ ที่บริจาคกันมาเลยได้ลำโพงนี้มานะครับ ทุกครั้งที่มีท่อน้ำเลี้ยงก็มีการหยอดมาด้วยนะครับ เราใช้งบตรงนั้นแหละมาทำ
ก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงที่ทุกคนหยอดใส่
ให้ดู ใช่ใช่ใช่ทุกบาทไม่ใช่ของเรานะของทุกคนนะน้องส้มจี๊ดเนี่ยเป็นของทุกคนมวลชน เออใช่โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์เจษฎาต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์จะถึงล้านแล้วจ้านะครับก็ฝากดูด้วยนะครับไอ้จะแสนขอโทษไปล้านแล้วเนี่ยจะแสนแล้วนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ